ถึงเรื่องของตำรวจกันบ้างเวลาที่เขาได้รับแจ้งเหตุเนาะมีเหตุด่วนเหตุร้ายมันก็ต้องไประงับเหตุครั้งนี้เขาบอกว่ามีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นมีการยิงกันบนเรือ
เออ บนเรือเหรอ
โอ้โหตำรวจก็ไปเลยไปพร้อมกำลังพลไปพร้อมกับที่จะไประงับเหตุซึ่งต้องวางแผนเนาะมันอยู่บนเรือเรือไหนไปยังไงเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยว่าสรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือคืออะไรกันแน่ค่ะ
ค่ะ อืม
เรื่องใหญ่ไหม
มันเหมือนหนังแอคชั่นอะไรอย่างงี้เนาะ
เห็นภาพก็รู้สึกแบบโหเรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่ละ
แล้วเรา ปกติเราเห็นตำรวจจับอะก็จะคือแบบไม่ค่อยได้เห็นทางเรือนะว่าไหมจะเห็นแบบเนาะเข้าไปจับในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขาต้องแบบเหมือน
อะไรอะ
มีการประชุมประสานกันเนาะระหว่างทางชุดสืบสวนสภ.
เออ
แหลมฉบังรวมไปถึงตำรวจน้ำศรีราชามากันเกือบ20 นายนี่ถามว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกใส่กุญแจมือมาเนี่ยคืออะไร
เออ
คนแจ้ง เขาก็มาเนี่ยอย่างที่บอกโอ้โหชุดใหญ่มากันตำรวจเจ้าหน้าที่มีคนที่ส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลนะคะมาพร้อมกับเสื้อเกราะและอาวุธปืนครบมือเพราะบอกว่าเหตุมันคือเหตุยิงกันไง
อ๋อฮะมียิงกันบนเรือเหรอ
นี่คือ เขาแจ้งมาบอกว่ายิงกันบนเรือเอาเราก็ต้องมีแบบอุปกรณ์มีความพร้อมขึ้นไปเรือนี้คุณผู้ชมเป็นเรือบรรทุกน้ำมันจอดอยู่กลางทะเลห่างฝั่งไม่ไกลนะคะประมาณ1 กิโลเมตรปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นช่วงใกล้เที่ยงวันที่7
อ้าว
เมษายนแล้วเขาบอกว่าพอมีเหตุยิงกันมีผู้บาดเจ็บมันก็ต้องมีแบบกู้ภัยปฐมพยาบาลแบบในเบื้องต้นแบบนี้
ค่ะ
ไปถึงแล้วค่ะขึ้นไปเหมือนกับในภาพยนตร์อย่างที่บอกคุณผู้ชมพบว่าเรือนี้เป็นเรือบ้านเรานี่แหละเรือสัญชาติไทยกัปตันเรือบอกไม่
ไม่ได้เห็นได้ยินเสียงอะไรอะไรยังไงเลย
มี อ่ะแล้วถ้าเป็นตำรวจไปตรวจเหมือนแบบช่วยปกปิดอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาบอกว่าไม่มีมันมีคนโทรแจ้งเรือนี้มีเหตุคุณจะปกปิดอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนเรือนี้ได้ยังไงก็มันมีคนโทรแจ้ง
เออ เออ ตกลงยังไงกันแน่ ค่ะ
เขาบอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะเหตุการณ์เนี้ยก็คือไปตรวจว่าคนโทรศัพท์ไปเนี่ยปลายสายเป็นผู้ชาย
เออว่าไง อืม
อายุ 25 ปีทำงานอยู่บนเรือลำนี้เอาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแน่คนได้แบบรีบโทรแจ้งแล้วเนี่ย
อืม
พอเห็นหน้าตำรวจผู้ก่อเหตุยอมรับตรงๆไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นหรอก
บอกว่า หมายถึงว่าตัวคนโทรแจ้งเองก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะนะ อ่ะแล้วโทรแจ้งทำไมอ่ะ
ทีนี้พอเขาไปค้นในห้องเจอยาเสพติดจำนวนหนึ่ง
อ๋อ
อาวุธปืนไม่มีนะคะอ่ะไอ้หนุ่ม ทำไปทำไม เอาทำไปทำไมเนาะวุ่นวายขนาดนี้เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมอยู่บนเรือเนี่ยมันไม่ได้กลับบ้านง่ายๆอยู่บนเรือมาปีกว่าละ
ยาเสพติด เหงาคิดถึงบ้าน
อยากกลับบ้าน
เออ
กำหนดเนี่ยมันต้องก่อนสิ้นเดือนนี้ต้องได้กลับบ้านแล้วแต่ว่าถามหาใครก็ไม่ได้รับคำตอบเลยมารู้ข่าวอีก
โอ้ตายละ
มันกระทบกระเทือนจิตใจซ้ำซ้อน
เออ
บ้านไม่ได้กลับไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่แฟน โทรมาบอกเลิก
อ๋อ
ยังประดังประเด
ฟางเส้นสุดท้ายแฟนบอกเลิกนี่แหละ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว ทนรอไม่ไหวมันจะอยู่ยังไงอ่ะในเมื่อมันต้องเคลียร์กันมันจะมาบอกเลิกยังไงต้องได้กลับแล้วนั่นแหละประกอบกับมีความเครียดหลายๆอย่างคุณผู้ชมขาดสติเสพยาวนซ้ายวนขวาทุกอย่างที่ทำนี่มันประดังประเดไปหมดเลยขาดสติโทรศัพท์แจ้งเหตุ
เออ เออ ว่ามีการยิงกัน
โอ้ ว่ามีการยิงกันเขาก็วุ่นวายกันหมดเอาฟังเสียงผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เราอยากกลับบ้านทำไมไม่บอกทางเรือว่าเราอยากกลับ
บอกแล้วมันได้ลีฟสิ้นเดือนนี่แหละ
อ๋อแต่เราอยากกลับตอนนี้ เราก็เลยจะคิดยังไงถึงจะโทรแจ้งตำรวจไง
ไม่ทราบเหมือนกัน
เราเสพยาไหม เราเสพด้วยมันเป็นเพราะการเสพยาด้วยป่ะ
ใช่ครับ
คือเอาจริงอ่ะ ก็ถูกต้องแหละที่โทรบอกเพราะแม้จะไม่ได้มีการยิงกันแต่มียาเสพติด
อ่ะหนูจัดการแจ้งตัวเองเรียบร้อยเลยเหรอลูก
อย่างน้อยก็คือก็มียาเสพติดจริงคุณก็ผิดต้องรับโทษไปไงเพราะไปเจอยาเสพติดถูกไหม
อ่ะว่าไม่ได้อย่างน้อยก็คือพอทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็ได้ออกจากเรือลำนี้จริงๆนะแต่ไปไหนคืออีกเรื่องนะแต่ว่าได้ออกละ
ไม่ได้เจอแฟนแล้วด้วย
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
<laughs> ไปอยู่ฮ่องกง
พฤติกรรมแบบนี้อย่าหาทำคุณผู้ชมคือตำรวจคุมตัวถึงฝั่งก็ไปส่งให้กับทางพนักงานสอบสวนสภ.แหลมฉบังดำเนินคดีต่อนะคะข้อหาก็อย่างที่บอกอาจจะไม่มีเรื่องยิงกันไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บแจ้งความเท็จอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องยาเสพติดนี่เรื่องใหญ่นะคะครอบครองยาเสพติดเพื่อเสพเดี๋ยวแจ้งความเท็จนี่รอสอบปากคำอย่างละเอียดหลักฐานต่างๆนานาแล้วก็ว่ากันนะคะ
ค่ะ ยาเสพติดเนาะ ค่ะ ได้ เนาะยาเสพติดเอามาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็ขยายผลต่อเนี่ยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ